สวัสดีครับ ผมนายอรรถพลชูชีพนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชันสั่งไก่ทอดนะครับแต่ก่อนจะนำเสนอผมขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มก่อนครับ ซึ่งผมอรรถพลชูชีพเป็น หัวหน้ากลุ่มครับ แล้วก็มีสมาชิก สี่ คน คนแรกคือนายณภัทร สงวนรักษา คนที่ สอง คือนายยศกร กูลภัทรนิรันดร์ คนที่ สาม คือ นายพันศักดิ์ ผึ่งผาย คนที่ สี่ คือนายอนุวัฒน์ คามบุศย์ครับ ซึ่งหน้าตาของของแอปของผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเอ่อซึ่งเราสามารถสั่งไก่โดยการที่เราจิ้มไปตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วปุ่มตรงนี้ก็จะขึ้นให้เราว่า confirm แต่เราไม่น่าจะสั่งชิ้นเดียวถูกไหมครับ เราก็ต้องเพิ่มถูกไหมครับ แล้วเพิ่ม แต่ถ้าแบบเอ้ยสั่งอันนี้ แล้วถ้าแบบว่าอ้าวเราไม่ชอบอ่ะ แล้วก็กด กด กดติ๊กออกปุ๊บ ก็จะเป็นอย่างนี้ คือแบบว่าคุณสามารถสั่งได้อีกนะ แต่ถ้าคุณไม่เอาก็ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็กดปุ๊บลงไป อ่า ก็จะมี confirm ขึ้นมาครับว่าคุณสั่งอันนี้สี่ชิ้น นี้สี่ชิ้นเป็นแปดชิ้นถูกไหมครับ แล้วก็ราคาหกสิบบาท สองอย่างเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหมครับ กด yes เลยครับ แล้วก็เป็นราคาครับ อ่า เป็น detail ครับ เป็นรายละเอียดของลูกค้า แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ อ่า อย่างผมก็ยิม อ่า เบอร์โทรก็ ศูนย์ อ่า อะไรก็ว่าไปครับ แล้วก็อีเมลก็ อะไรก็ว่าไปครับ มั่วๆไปก่อน แล้วก็ มั่วไปก่อนครับ แล้วก็ เอ่อ address ก็คือที่อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์ไปไปก่อนก็ได้ครับ เป็นการยกตัวอย่าง กด confirm order ใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะแสดงแสดงขึ้นมา ว่าประมาณว่า คุณสามารถคุณพิมพ์ถูกทั้งหมดแล้วใช่ไหม อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าคุณอยากกลับไปแก้ก็กด no มันก็จะหายไปครับ ถ้าคุณยังไม่อยากกลับไปแก้ คุณแบบว่าโอเคแล้ว คุณก็กด yes มันก็จะเป็นหน้า หน้าใบเสร็จขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงรายละเอียดที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ แล้วก็จะมีรายละเอียดว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง อย่างละกี่ชิ้น ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดครับ เป็นส่วนของโค้ดครับ ของผมว่า สุดความสามารถแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ผมผมอัดหลายรอบมากเลย ครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่าส่วนของ ส่วนของ อ่าตารางนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ครับ ซึ่งกลุ่มผมไม่สามารถ โหลดแอปพลิเคชันได้เลยครับ ก็เลยต้องทำเป็น Word ครับผม อันนี้คือตาราง Customer นะครับ Customer ไอ ดี นะครับ เป็น int ห้า เป็น primary key ครับ Name วาชา สามสิบ ครับ Email วาชา สามสิบ ครับ Phone number ให้เป็น int สิบ ครับ Address วาชา หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม ตาราง Order list นะครับ เป็น Order ไอ ดี int สิบ ครับ เป็น primary key ครับ Product ไอ ดี เป็นวาชา ห้าสิบ ครับ เป็น foreign key ครับ Customer ไอ ดี เป็นวาชา ห้าสิบ เป็น foreign key ครับ Total quantity คือวาชา สามสิบ ครับผม Price เป็น int สาม ครับตาราง product นะครับ เป็น product I D int สอง ครับผม เป็น primary key name ให้เป็น วาจา สามสิบ ครับ price ให้เป็น int สิบ ครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับคือความสามารถแล้วครับ ขอบคุณครับ